สวัสดี สมาชิกทุกๆท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็กลับมาพบกับผมมายราบกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ต่อเนื่องนะครับจากเมื่อวานนี้นะครับแอตแลนโตก็ลุ้นกันยันเช้านะครับ ก็สามารถเอาชนะไปได้2-1นะครับ ก็เข้ากันไปนะครับสำหรับตัวทีเด็ดของผม วันนี้ก็มีนะครับตัวทีเด็ดพร้อมทั้งทีเด็ดราคาไหลด้วยนะครับ วันนี้ผมจะให้กันเลย 2 ตัวนะครับ เป็นทีเด็ดของผมด้วย แล้วก็ทีเด็ดราคาไหลด้วยนะครับ เราไปดูที่ ลีกแรกนะครับ วันนี้ยูฟ่ายูโรนะครับเป็นมีเตะด้วยกัน 2 คู่นะครับ วันนี้4ทุ่มนะครับหรือว่า5ทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะครับ อีก 1 คู่ก็เตะตี 2เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เดนมาร์ก นะครับจะเตะที่สนามกลางพบกับเวลนะครับ ซึ่งราคาไหลที่เวลนะครับ ทีมรองวันนี้ นะครับ ตัวต่อไปเป็นอิตาลีนะครับ ก็จะเตะที่สนามกลางเช่นกันนะครับ ก็จะพบกับออสเตรเลียนะครับ ราคาไหลที่ทีมรองออสเตรเลียเช่นกันนะครับกับคู่เวลเลย ตัวต่อไปนะครับ3ทุ่ม AFC Champions League นะครับก็มีราคาตามนี้เลยนะครับ ให้ที่ปักกิ่งด้วย แล้วก็ให้ที่เวนเช่าด้วยนะครับไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับวันนี้ราคายังคงที่อยู่นะครับ ยังไม่ขยับไปไหนนะครับ ส่วนผมส่วนตัวนะครับ ผมมองว่าโบฮีเมียน นะครับจะเข้าป้ายได้วันนี้นะครับโบฮีเมียนนะครับ เบลารุสซูเปอร์ลีกก็ประมาณนี้นะครับนี่ครับ2ขีดกันเลยนะครับ กดทันนะครับ2ทุ่ม45นะครับ ลีกสุดท้ายนะครับวันนี้ที่น่าสนใจนะครับก็เป็น USA Major Soccer League นะครับผมวันนี้คู่ตอเรนโตเตะที่สนามกลางนะครับ ก็จะราคา โอนเอ็นที่ตอเรนโตเลยนะครับ ก็ราคาโอนเอ็นที่ทีมเยือนนะครับ ออกมาเยือนตอเรนโตนะครับผมแล้วก็มีนะครับประมาณนี้เลยนะครับผม LA Galaxy ก็เตะ9โมงนู่นเลยนะครับ ส่วนทีเด็ดของผมวันนี้นะครับ ผมขอมองไปที่ฟิลาเดลเฟียยูเนียนนะครับซึ่งชิคโก้ไฟนะครับเป็นเจ้าบ้านจะพบกับฟิลาเดลเฟียยูเนียน คู่นี้ผมมองว่าฟิลาเดลเฟียยูเนียนนะครับเล่นเสมอได้วันนี้ฟิลาเดลเฟียนะครับเป็นทีเด็ดของผมนะครับไม่ต้องมาวิเคราะห์อะไรนะครับ เพราะว่าผมคัดมาแล้วนะครับ วันนี้ ฟิลาเดลเฟียยูเนียนนะครับเตะ7โมงเช้านะครับก็เป็นทีเด็ดวันนี้เลยแล้วกันนะครับ ให้ในราคาเสมอเป็นทีเด็ดของผมนะครับ วันนี้ส่วนทีเด็ดราคาไหลนะครับ วันนี้ ไปดูบอลยูโรแล้วนะครับ ก็มีความรู้สึกว่า ขัดหูขัดตาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยมันไปจริงๆนะครับมันไปทางออสเตรเลียก็จริงนะครับไปทางเวลก็จริง แต่ผมมองว่าแม่งยังไงก็อยู่ที่เจ้าบ้านนะครับ วันนี้ ก็ ขอคิดต่างอีก1วันแล้วกันนะครับ วันนี้มาใครจะลุ้นก็ลุ้นมากับผมนะครับ ใครจะตามก็ตามมานะครับ ใครจะสวนก็ขอให้เฮงๆรวยๆแล้วกันนะครับ คนเราดูบอลไม่เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็ นะครับเดนมาร์กและอิตาลีนะครับเล่นไปเลยนะครับในราคา เนี่ยที่ให้มานะครับมีครึ่งลูกก็ใส่กันไปนะครับส่วนที่เด็ดของผมวันนี้ฟิลาเดลเฟียยูเนียนนะครับ ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับขอให้ทุกๆท่านเฮงๆรวยๆนะครับแล้วเรามาสรุปกันพรุ่งนี้นะครับว่าเข้าหรือไม่เข้านะครับ สำหรับวันคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ